บาทหนึ่งไม่เอาไปเลย
อืมทำบุญหมดเนาะโอ
ทำบุญหมด้แล้วทุกคน
ยเบิ่งวิวอันสวัสดีแล้วเจอ Tutaphafan ค่ะมื้อนี้นั่งรถอันชมวิวไปเที่ยวชายทะเล
รู้หมด
ยังบ่ฮอดดอกค่ะอีกร้อยกว่ากิโลเมตร มาทางอันเมืองอัลบาฮาลงมาอันกับอุโมงค์ยี่สิบห้าอุโมงค์
แสดงสปิริตให้เห็นใช่ไหมล่ะ
วิวนี่โอ้ยวิวงามขนาดค่ะ
ค่ะ
สุดยอด สุดที่จะพรรณนาเด้อค่ะเด้อ
หมายว่าคุณคุณไม่เลี้ยงบุญใช่ไหม
คำพูดเลยนะมาอันเที่ยวอัน
อู้ภูเขาข้างบน
ก็อย่าลืมนั่งรถเที่ยวสุดยอดเลยค่ะสวยที่สุดเลย
ถ้าเป็นผมผมจะทำทั้งหมด
สวยสวยก็สวยอยู่แล้วอันนี้ยิ่งสวยไปอีกเนาะค่ะเนาะ
ต้องต้องเอาไว้สัก ยี่สิบล้านสามสิบล้านใช่ไหม
อันนี้ก็สวยอยู่แล้วไอไอเขยเพื่อนก็เลยเนี่ยไซ
น่าจะ daddy ผมไม่
ควรควรจะเอาไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะ
เรื่องอัน อันอันนั้นนะคะกำลังคุยกัน
เพราะว่าเขาไม่ได้รวยนะอยู่ที่โน่นน่ะ
โอ้ ข้างล่างนี้ก็เป็นใน โอ้ แสดงว่าลงจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมคะ daddy สมัยเช่นนี้
ใช่ อันนี้จากที่สูงลงมาที่ต่ำ
นั่นไง
สวยมากๆค่ะ
และอากาศ ที่แม่กวาดจะแตกต่างกับที่นี่ เดี๋ยวดูสิ
โอ้ไปเมืองแม่กวักค่ะไปเมืองแม่กวักไปทะเลที่นู่น
ไปพอถึงแม่กวาดปั๊บแล้วก็
เราจะรอดูตื่นเต้นตื่นเต้น
อากาศจะแตกต่าง
ตื่นเต้นที่ได้ไปเที่ยว
โอ้ยงามขนาดเลยค่ะ Saudi-Arabië ค่ะ
โกโก้ก็รอน้ำปั่นแตงโม กินกี่อันคะห้าอันไปเลย
เขาเยอะเยอะเออตุ๊กตาดีใจที่ได้มาเห็นเลยค่ะเด้อว่าตรงๆเลย
นี่ผม ตามสามเหลี่ยม
ถ้าบ่ได้มาเยี่ยมมันหลุมฝังศพเอยก็
แม่จะกินไอติมด้วยวันนี้
ก็บ่มีโอกาสที่ไหนได้เห็นค่ะเพราะว่าบ่ได้คิดว่าน่ะมาเนาะค่ะเนาะ
ทำไมล่ะคะซื้อให้ daddy ด้วยซื้อให้ยายด้วย
สวยมา ก สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ลืม
สวยมากๆถ้าไม่ใส่น้ำตาลยายก็กินด้วย
แม่ลืมว่ายายกินไม่ได้
ถ้าว่า ไอติมต้องใส่น้ำตาล
โอ้ยายไม่ไม่ไม่มีน้ำตาลเขาก็ไม่มีขายไม่เป็นไรค่ะยายก็ไม่กิน
ยายก็กินแตงโมไม่ต้องใส่น้ำตาล
หลานก็บอกว่าจะซื้อน้ำปั่นกินได้แต่ไอศครีมยายกินไม่ได้เพราะมันมีน้ำตาล <laughs> งามงามค่ะเหมือนเมืองในฝันเลย
ยายก็กิน ยายก็กินนิดหนึ่ง กินนิดหนึ่งกินนิดหนึ่ง
ว้าวที่
ทรัพยากรธรรมชาติสุดยอด
ทุกอย่างสุดยอดทรัพยากรธรรมชาติยังเต็มร้อยหมดเลยค่ะ
วันนั้นน้ำตา
สวยมากๆอันนี้งามอีหลีได้อค่ะที่เอ้ยตุ๊กตาเว้านี่เมื่อวานนี้ก็ผ่านมาทางเจด้าเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นไปเท่าไหร่สองร้อยโล
เจด้าก็สวยสวย อันนี้มาจากอัลบาฮาจะไปเมือง เมืองอะไรนะคะคุณลุง
ไม่กว่า
แม่กวัก
เมืองมุกวะมิกวะ
ค่ะ แม่กวักเป็นเมืองอันชายทะเล
M I K K H
ค่ะ
A W
ค่ะเมืองแม่กวักสลดเอ่อสะกดให้เรียบร้อยเอ่อพี่เขยก็ สวยมากๆค่ะนี่ทางผ่าน เป็นเขา เขาแล้วก็เขาทำอุโมงค์ยี่สิบห้าอุโมงค์ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองค่ะเพราะว่า
ดูที่นี่แล้วก็จะนะตอนนี้จะอุโมงค์ที่เท่าไหร่จะ
เพราะว่ามัน สวยมากค่ะ
โออุโมงค์ที่
อุโมงค์ที่ เจ็ด
เจ็ด
อุโมงค์ที่เจ็ดละ
โอ้ยนี่ไงโกโก้อันนี้ค้างคาวเหรอลูก
อันนี้ไม่ใช่อาคารนก
ค้างคาวก็เยอะ ลิงก็เยอะ
นางแอ่น
อ๋อนกนางแอ่น
ค่ะ นกทุกอย่าง
เขาก็จะทำกันอยู่ข้างใน
แพะแกะมีหมดค่ะ
เขาก็จะทำสวนกล้วยข้างในนี่แล้วเขาก็จะเอากล้วยขาย
โอ้ มีการปลูกกล้วยด้วยเห็นพี่เคย
ใช่
พี่ตุ๊กตามา
ปลูกมะม่วงกล้วยดูที่น่ะ
ค่ะกล้วยมะม่วงค่ะ
ใช่เห็นแล้วค่ะ
สวนอยู่ในข้างหุบเขา บ้าเหมือนเมืองในเทพนิยายเลย
ต้องจอดรถดูหน่อยวิวสูงๆขากลับมานะ daddy นะ
เออ
อยากถ่ายที่สวย
แล้วจะจอดให้มันมีที่จอดอยู่ Saudi-Arabia after that you can do as you wish. Okay, as you